หนึ่งในรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนที่ต้องจับตามองนะคะก็คือนางอองซานซูจีค่ะไม่ว่าเธอจะไปเปิดตัวหรือปรากฏตัวที่ไหนในเวทีแม้แต่ในอาเซียนเองหรือว่าเวทีระหว่างประเทศนะคะก็จะได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากคุณกวีมองถึงบทบาทของนางอองซานซูจีในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะไปไหนก็มีแต่คนสนใจ
ใช่บทบาทเด่นมากแล้วก็ผมเองก็แปลกใจนะครับเพราะตอนแรกผมคิดว่าเวลาไปประชุมอาเซียนนะครับก็
ค่ะ
เธออาจจะทำตัวไม่ถูกปรากฏว่าการประชุมที่ลาวเนี่ยเธอทำตัว low profile มากๆนะครับไม่เป็นข่าวแล้วไม่พูดไม่จาอะไรด้วยซ้ำไปไม่ประเจิดประเจ้อซึ่งประเด็นนี้ดีนะครับตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยเธอก็จะเดินทางไปต่างประเทศจะไปเยือนจีนนะครับมาไทยเป็นประเทศที่สองหลังจากเยือนลาวแล้วประสบความสำเร็จมากในการเดินทางมาประเทศไทยต่อไปก็จะไปจีนแล้วก็ไปสหรัฐไปประชุมที่องค์การสหประชาชาติแล้วก็โอกาสนี้ก็จะถือโอกาสเนี่ยเป็นแขกของประธานาธิบดีโอบามาซึ่งอีกไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยก็จะหมดตำแหน่งแล้วแล้วโอบามาขอร้องแล้วขอร้องอีกว่างานนี้จะต้องมาให้ได้คงจำกันได้รายการนี้เคยเล่าให้ฟังว่าในช่วงต้นๆเนี่ยโอบามาขอให้มาอยากจะมาที่พม่าอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เนื่องจากว่า หมายกำหนดการเนี่ยมันไม่ว่าง
ไม่ลงตัวกัน
ไม่ลงตัวฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอองซานซูจีก็เลยจะไปที่อเมริกาแล้วก็จะเป็นผู้นำคนแรกของเมียนมาที่เป็นแขกพิเศษของโอบามา
ค่ะ แสดงว่าตลอดระยะเวลาช่วงแรกช่วงนี้ก้าวแรกของนางอองซานซูจีกับการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยถือว่าสอบผ่านไหมคะในสายตาเวทีโลก
โอ้ยสอบผ่านฮะเพราะว่า สอบผ่านมานานแล้วเป็นเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
เขาเจอผู้นำทั่วโลกเป็นร้อยร้อยประเทศได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนฉะนั้นเขาเจอ
ค่ะ
ผู้นำมาหมดรู้ทุกประเด็นฉะนั้นเวลาจะพูดจะจาอะไรก็ สามารถทำได้แต่ที่ผ่านมาไม่พูดไม่จาเก็บเนื้อเก็บตัวมากทำให้ได้รับความเคารพจากหมู่อาเซียนมากเพราะว่าอาเซียนเองก็กล้ากลัวเหมือนกันคนที่เป็นรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับมาเจอซึ่งผมจะบอกว่านางอองซานซูจีเนี่ยเป็นหลุยส์วีทองของผู้นำต่างประเทศ ใครๆก็รู้จักแบรนด์นี้
ค่ะเพราะว่าอย่างการประชุมอาเซียน AMM รัฐมนตรีต่างประเทศล่าสุดที่จัดขึ้นที่เวียงจันทน์เนี่ยขนาดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเนี่ยยังได้ภาพได้สื่อและสื่อก็ต่างให้ความสนใจกับการเข้าร่วมครั้งนี้ของเธอมาก
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็บทบาทของเธอในการที่ร่างแถลงการของพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคำตัดสินของนิยาตุลาการเนี่ยออกมาค่อนข้างดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆของอาเซียน
และนี่นะคะคือบทบาทของผู้นำหญิงนะคะที่เป็นนางอองซานซูจีรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาที่ใครๆนั้นต่างจับตามองเธอค่ะ